จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็ขึ้นปาฐกถาพิเศษบนเวทีนะคะมีการพูดถึงนโยบายสำคัญของรัฐบาลอย่างดิจิทัลวอลเล็ตค่ะก็ย้ำว่านี่เป็นนโยบายที่สำคัญที่สุดแล้วยืนยันด้วยว่ามีการทำงานอย่างใกล้ชิด
เวลาที่แลนบริดจ์เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็น
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีการประกาศออกมาเต็มรูปแบบไม่ได้วนอยู่ในอ่างแต่เราต้องคำนึงถึงเสียงที่ให้คำแนะนำด้วยดังนั้นของที่จะออกไปต้องเป็นของที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชน
10 หรือ 15 ปีเนี่ย
แล้วช่วงหนึ่งคุณเศรษฐาก็เปิดใจในฐานะสมาชิกของพรรคเพื่อไทยนะคะที่เป็นน้องใหม่เพิ่งจะเข้ามาได้13 เดือนคือน้ำเสียงช่วงนี้ค่ะผู้สื่อข่าวบอกว่าเป็นน้ำเสียงที่ปลุกใจสมาชิกพรรคเป็นน้ำเสียงที่ดุดันคุณเศรษฐาบอกว่าถ้าย้อนไปในการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็คือเราแพ้การเลือกตั้งฟังแล้วมันอาจจะบีบหัวใจนะแต่มันเป็นความจริงแล้วในฐานะที่ตนเองเป็นสมาชิกพรรคเป็นแคนดิเดตนายกก็เจ็บปวดแต่ยืนยันว่าเราจะไม่แพ้ตลอดกาลคุณเศรษฐาบอกว่าเราต่อสู้กับอดีตที่ขมขื่นแต่เราจะมีอนาคตที่มีแสงสว่างวันนี้เรามี141 เสียงในอนาคตเราจะมีเพิ่มมากขึ้นเรามีหัวหน้าพรรคที่มีความมุ่งมั่นเรามีคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะฉายแววและที่สำคัญคุณเศรษฐาบอกว่าเรามีผู้นำจิตวิญญาณที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยท่านกลับมาแล้ว แล้วก็บอกด้วยว่าการเข้ามาตรงนี้นะคะสิ่งเดียวที่คุณเศรษฐาปรารถนาก็คือนำชัยชนะกลับมาให้พรรคเพื่อไทยจะทุ่มเทกายและใจและในอีก3 ปีครึ่งข้างหน้าเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของทุกคนในพรรคเพื่อไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้
เรียนรู้เรื่องใหม่ๆตอนอายุ 60 ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย 2 วันที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ไม่เคยคิด นะครับว่าต้องมายืนบนเวที แล้วก็ต้องถูกต่อว่า หลายๆเรื่องที่ต้องเรียนตรงๆว่าไม่เป็นความจริงนะครับแต่ก็ต้องกัดฟันการเลือกตั้ง ที่ผ่านมา ทีแรกจะไม่ใช้คำนี้ แต่ท่านหัวหน้าพรรคได้พูดไปในวิดีทัศน์ที่ชัดเจนว่าเราแพ้เลือกตั้งฟังแล้วมันบีบหัวใจนะครับแต่มันคือความจริงนะน้อมรับ กับผลที่ออกมาน้อมรับกับข้อกล่าวหาทุกข้อกล่าวหา แต่เรียนให้ทราบเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนไม่แพ้ตลอดกาลผมบอกกับทุกคนเพื่อนครอบครัวทุกคนว่าผมเลยอย่างเดียวในชีวิต ผมต้องชนะเลือกตั้งครั้งต่อไปไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ผมไม่สามารถทำได้ ผมจะทุ่มเทกายและใจ ในอีก3 ปีครึ่งข้างหน้านี้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราทุกคนในพรรค ที่จะถึงจุดนั้นให้ได้ เรามีหัวหน้าพรรคที่มีความมุ่งมั่นเป็นคนรุ่นใหม่เรามีทีมผู้อาวุโสที่ช่วยประคอง เรามีคนรุ่นใหม่ เยอะไปหมดเรามีผู้นำจิตวิญญาณผู้ก่อตั้งพรรค อดีตนายกที่มีความ popular มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเมืองไทยกลับมาแล้ว ท่านมีนายกรัฐมนตรีซึ่ง มีจุดประสงค์เดียวในชีวิต คือชนะเลือกตั้งครั้งต่อไป
วันนี้นะคะปาฐกถาของคุณเศรษฐาบนเวทีพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าสนใจหลายช่วงนะคะ ก็เหมือนจะเป็นการเปิดใจโดยเฉพาะช่วงที่พี่หมวยเล่าไป แล้วเราได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะคำว่าแพ้เลือกตั้งฟังแล้วมันบีบหัวใจคุณเศรษฐาบอก
ค่ะ
ผมในฐานะแคนดิเดตนายกมีความเจ็บปวด ผมต้องยอมรับไม่ว่าจะเป็นความอ่อนหัดด้านการเมือง เข้าถึงประชาชนไม่เต็มที่ไม่ได้ไปดีเบต ผมไม่เถียงอะไรทั้งสิ้น พร้อมน้อมรับทุกข้อกล่าวหาแต่ผมไม่แพ้ตลอดกาล
อืม
นี่
ค่ะช่วงนี้ดูเดือดนะคะน้ำ